นี่ดกของแท้ วันนี้ฉันได้ยุกล่องมากี่พอเปล่ากล่องอ่ะ ฉันเก็บไวมากนะฮะ
ของยายมีในรถ ของยายมีในรถของลิตร
<laughs> กินข้าวป่า นี่ปลาขาว มีไข่ อุปกรณ์ครกสากกระเบือมาเรียบร้อยเข้าป่า
ทุกรัก
มีทุกอย่าง
แล้วเบิ้งไทยรถนะเต็ม
กลัว อดนี่ หลังรถ
หมอนก็มีผ้าห่มก็มี
ทุกอย่างอะค่ำไหนนอนนั่น หน้าร้อนเป็นอย่างนี้แหละ สบายสบายชิวๆได้ก็ได้หมากไม้ไม่ได้ก็ได้ ถ้าได้ก็ฟุก ดูดกมากโอ้ดูข้างล่างใหญ่
มันยังจะสุกอีกอยู่นะ
นี่ดกของแท้ วันนี้ฉันได้ยุกล่องมากี่พอเปล่ากล่องอ่ะ ฉันเก็บไวมากนะฮะ
ของยายมีในรถ ของยายมีในรถของลิตร
<laughs> ฉันเก็บเก่งนะลูกนี้ฉัน ลูกดำฉันสู้ใครไม่ได้แต่ลูกนี้ฉันไม่เคยยอมใครนะ นี่โอ้
แล้วมันยังไม่ร่วงไงจูน
ต้นหนึ่ง ใช่ไงก็ถึงบอกว่าต้อง รีบเก็บตอนนี้ไง
ได้เป็นลิตรอยู่นี่ เฉพาะ
เนี่ยเอาเฉพาะมุมนี้เนี่ยได้โอ้ได้หลายลิตรโล นั่นดู โอ้เยอะจริงๆนี่เดี๋ยวดกของแท้ดกทุกปีปะ ปีที่แล้วยายมาก็ดก
ก็ ฉันเพิ่งเห็นปีที่แล้วปีที่แล้วก็ดก
เออก็ใช่ไงที่ยายไปมาเจอใช่ไหมล่ะที่หลงป่ามาเจอ เนี่ยไม่รู้ว่าลูกอะไรเนี่ยสวยมากเนี่ย แดง แต่เป็นผลไม้ที่กินไม่ได้นะแต่สวย ไม่รู้กินได้ไม่ได้แต่น่าจะกินไม่ได้ถึงได้เหลือเยอะขนาดนี้วันนี้มาเก็บลูกแดง ลูกแดงในป่าดกๆรถแคมปิ้งโอ้เยอะมากเลย <laughs> หมาตัวน้อยโอ้รถแคมปิ้งเยอะมาก ใช่เท่มากเลยเนี่ย จอบต่ำเนี่ยดูชายหาด ฝรั่งนี่ หนุ่ม ย่างไส้กรอก ว่ายน้ำ ออกจากป่ามาดูทะเล น่าเที่ยวเหมือนทะเลพัทยาเลยทีนี้ แหล่งแคมปิ้ง คนนอนก็นอน ร้อน ชายหาดสวยๆ โอ้น่าเล่นมาก เหมือนโคลงเราเนาะ โอ้ อาบแดดร้อนก็ร้อน
มันต้องสูงขนาดนี้
เนี่ย น้ำใสใสนะเป็นแต่เล่นน้ำ ไม่ต้องไป
พอถอดเสื้อออกมานี่พวกเจ้าสิโซออนซ่อนข่อยได้นี่ สีผิวข่อยบ่ต้องอาบแดดยากเลย
เราดำเมี่ยมแล้วโอ้นั่นไงก็ว่า
เอาเต็นท์มากางนำ
เนาะ
เห็นบ่นี่เขามากางเต็นท์ เฮ้ยจูน รถส่วนตัวก็มาได้
ก็มาได้เราก็เอาเต็นท์มาเองไง ซื้อเต็นท์เนี่ยมันนอนอย่างนี้ได้อยู่ คืออยู่ ใช่เขาก็ให้เชื่อมหมด เนี่ยรถเนี้ยสวยมากรถนอนเนี้ย สวยเนี่ย
แช่มานอนแช่ดีกว่าดีมั้งเหรอ เขาคือว่าแช่น้ำแร่มา สวยเด้ นอนมาแช่
นี่ค่ะน้ำเขามาเอาน้ำ
นี่ไงมันผุดขึ้นนี่เห็นไหมนี่
นี่ เขามาเอาน้ำไปกินอันนี้เป็นน้ำ
ตรง กินตลอดอยู่แล้วนี่มันสะอาด เย็นเย็นเด้อ ปัน
อันนี้น้ำแร่ธรรมชาติแน่นอนนะ
เย็นมากนะจู
ก็ดูน้ำมันผุดขึ้นเห็นไหมล่ะ
เย็นกว่าน้ำแช่น้ำแข็งอีกนะแช่ตู้เย็นอีกนะ
ใช่ นี่ค่ะ น้ำแร่ธรรมชาติ เนี่ย
โอ้ยเย็นอีหลีเด้อ
ใครเดินผ่านเขาก็ต้องมาตัก ดูค่ะมันผุดขึ้นแบบธรรมชาติ
เขามากินกันตลอดนี่ตรงนี้ โอ้เย็นมากเลยจูน
ก็เนี่ยน้ำมันผุด
โคตรเย็นเลย
เนี่ยน้ำมันผุดขึ้นเห็นไหมเนี่ย
โอ้
ตรงนี้ ตรงนี้น้ำมันผุด
จก
โอ้ย เย็นเลย น้ำเย็นมากเลยค่ะ โอ้โหยายกินดูยัง
มือชาเลย
อร่อยไหม
นี่ก็แสบขึ้นน้ำหั่นละ
ก็น้ำแร่เนาะแต่แค่มันน้ำมันผุดขึ้นมาจากอันนี้ธรรมชาติเนี่ย
แต่มันบริสุทธิ์มาก
น้ำบริสุทธิ์ไม่ต้องไปผสมอะไร
อร่อย
เนี่ยเข้าป่าเหนื่อยๆเนี่ยมันก็มีหลายแห่งนะ
มีเยอะ
มีเยอะที่ฟินแลนด์มีเยอะหลายที่ด้วยในป่าก็มี เนี่ย มันก็จะเป็น น้ำที่มันไหลมาโดยธรรมชาติมันคัดกรองมาอย่างดีเลย ก็คือเย็นยิ่งกว่าเหมือนน้ำแช่แข็งเลยดู อย่าเอากระปุกมาให้ดู กระปุกเดดูเด เนี่ยตักเสร็จไม่ดูขวดเด
นี่เย็น
เหมือนเอา
ขนาดมือยังชาเลย
เนี่ยเอาออกมานี่เหมือนเอาออกมาจากไอ้ตู้เย็นเลยอ่ะ
เย็นกว่าน้ำในตู้เย็นอีกนี่เห็นไหม
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเป็น
เย็น
น้ำไหลมานี่ขนาดเราเพิ่งตักออกจากไอ้นี่นะเนาะ
เย็นเย็นจ่อย
เหมือนเราออกมาจากช่องแข็งเลยอู้
แล้วเอา2 ขวดน้ำมาใส่ดิมั้ย
เอาไปเอาก็เอาไปเอามา อะไร <laughs> คนอยู่ใกล้ๆเขาก็จะ เอาขวดน้ำมาตักไปเป็นถังๆนะคะจริงๆแล้วที่ฟินแลนด์เขาก็มีน้ำร้อนน้ำเย็นอยู่แล้วก็คือเราดื่มน้ำจากก๊อกอยู่แล้วแต่ว่า บางคนนี่เขาก็จะมาเอาน้ำนี่เขาเรียกน้ำแร่ธรรมชาติมันจะผุดขึ้นมาอย่างนี้เลยเนี่ย ไม่รู้ใครเคยเห็นไหมเนี่ยไม่รู้ที่อื่นมีไหมแต่นี่ ประเทศนี้มี เนี่ยน้ำเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดู มันผุดแบบธรรมชาติของมันเลยแล้วน้ำใสมากนี่
ตาแกเอาไปเต็มไม่ได้หรอกเพราะว่าตรงนั้น มันจุ่มไม่ลง
ใช่เพราะว่าตรงนี้มันเล็ก
ของแกมันจุ่มไม่ลง ของแกมันใหญ่กว่าบ่อ
เนี่ยพอตักเสร็จนะเนี่ยเราเอาขวดกันแล้วนี่ แล้วมันก็จะมีไหลเนี่ย อันนี้เขาจะไหลทิ้งไป คล้ายๆน้ำตกอะแหละเนาะ แต่เนี่ยน้ำมันใส
น้ำซับ น้ำซับ
เขาเรียกอะไรน้ำซับ เจ๊ใหญ่เราก็ไปเอามาอีก2 ขวด
โอ้เย็น
เอาไปล้างหน้า
ไปทำน้ำตกไป โอ้เย็นอีหลีว่ะจูน
เอาก็เย็นสิก็มันอยู่ใต้ดินไงก็ดูน้ำมันผุดขึ้นมาน่ะแบบ เหลือเชื่อมากเลย เราก็มากอก ถ้าเราผ่านมาแถวนี้ก็มากอก
ดูมือฉันก็รู้นี่เย็นไม่เย็น
โอ้ยแดงหมดเลยเห็นไหมเนี่ย เหมือนเราออกจาก ช่องแข็งเลยเนาะ
ใช่
เนี่ย สังเกตน้ำมันผุดเนาะน่ารักนะเนี่ยดูสวยงามไปอีก มันเหมือนมีเครื่องมาปั๊มน้ำนะดูมันอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงแล้วมันธรรมชาติ น้ำแร่ธรรมชาติเนี่ย เราก็มากอกเอา ที่นี่ไม่ต้องกลัว
แม่งเลย
ไหนแขน
อุ้ยเฮ้ย
มันเย็นเด็เหมือนเรา ให้เจกลับมา
ดูมือเห็นไหมเย็นไม่เย็น
แดงเนาะ ก็มันเย็นมากแล้วเนาะก็น้ำมันผุดมา
ไม่เย็นเห็นบ่นี่ ดูในขวดนี่ก็รู้
ก็ใช่นี่ไงเห็นไหมเหมือนเราเอาน้ำออกจากไอ้ตู้เย็นบ้านเราเลยเนาะเนี่ยเห็นไหมนี่ขนาดเพิ่งกรอกมาสดๆนะเนี่ย
เย็นยิ่งกว่าเย็นยิ่งกว่าน้ำในตู้เย็นเชื่อ
จริง
เพราะว่าดูมือก็รู้
มันเหมือนน้ำช่องแข็ง ที่เราเอามาละลายอะเนาะ ดูโอ้
เอาไปกินเลยกินหมด4 ขวดนี่ก็อายุวัฒนะแล้ว
อายุวัฒนะไม่ต้องทำมาหากินแล้วมาตักแต่น้ำนี่แหละอายุวัฒนะงั้นน่ะโอ้ยเจ้าก็ได้เนาะถ้าเป็นเมืองไทยเขาเรียกอะไรมาไหว้นะธูปเทียนมาใช่ไหม
เออ
ขอลงขอเลขแล้วใช่ไหม
พอเลยเขาเบอร์
นี่แหละบ้านเราเขาเชื่อความเชื่อ แต่ที่นี่เขาก็เชื่อว่าน้ำนี้มันเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ
น้ำบริสุทธิ์
น้ำบริสุทธิ์ คนอยู่ละแวกนี้เขาจะมาตักนี่ค่ะเขาก็จะทำสะพานไว้ให้เรามาตัก
ฉันก็ยังมากินเรื่อยเลยตรงนี้
ก็ใช่ไงใครผ่านเขาก็ต้องเอาอันนี้มันก็จะไหลไป ส่วนอันนี้น้ำมันก็จะผุดเนี่ย จะให้ดูตรงทรายที่มันผุดมา เนี่ย มันเหลือเชื่อ ดูดิ ทรายมันผุดขึ้นมาอัตโนมัติเนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนี่ย มันเหมือนเราเหมือนมีคนทำอ่ะแต่จริงๆแล้วมันเป็นธรรมชาติ น้ำมันเป็นเหมือน น้ำวน แต่ตรงนี้เนี่ยก็คือทรายนี่จะ อย่างนี้เลย เหลือเชื่อค่ะเหลือเชื่อมากๆ ใสแท้ สนามบินบ้านฉันนี่ ใหญ่บอขึ้นเนินลงเนิน
น้อยๆก็ลอกไปเลย
<laughs> มันก็เหมือนบุรีรัมย์บ้านเราเลยโอ้โหดอกไม้เหลือง นี่ค่ะ เรามาเลาะ สนามบินข้างหลังสนามบินนี่ นี่ ลานเขา มา